สวัสดีครับผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวครับนะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับเปิดอิมิเรตสเตเดียมก่อนนะครับรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับจะเตะกันในคืนวันที่ 8 มกราคมเวลาตี 3นะครับหรือว่าตรงกับ คืนวันอังคารที่ 7 มกราคมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลกันก่อนนะครับอาร์เซนอลนะครับลงเล่นในศึก EFL ครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ในรอบที่3เนี่ยนะครับเปิดบ้านชนะโบตันไป5-1นะครับแล้วรอบที่4ไปเยือนเปรสตันนอร์ทเอนชนะไป 3-0 นะครับและรอบ quarter final นะครับเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป3-2นะครับนอกจากนั้นมาในถึงในรอบนี้เนี่ยนะครับก็ใช้นักเตะนะครับสำรองดาวรุ่งผสมตัวจริงเข้ามาด้วยนะครับถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมากๆครับของมิเกลอาร์เตต้านะครับ อาร์เซนอลนะครับได้แชมป์ถ้วยนี้นะครับในประวัติศาสตร์เนี่ย2ครั้งเท่านั้นเอง คือในปี 1987 และ 1993 นะครับเป็นรองแชมป์ถึง6ครั้งนะครับครั้งล่าสุดที่เข้าชิงนะครับนั่นคือปี 2018 นั่นเองนะครับในส่วนของทางอาร์เซนอลนะครับนัดนี้คาดเดานะครับว่าทางมิเกลอาร์เตต้าไม่ได้จัดชุดใหญ่นะครับเพราะว่าเขาคิดว่าน่าจะไปลุ้นพรีเมียร์ลีกมากกว่านะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกในนัดล่าสุดเนี่ยก็พลาดนะครับไปเสมอไบรตัน1-1นะครับโดนลูกโทษปริศนานะครับหัวชนกันเองนะครับแล้วก็ VAR บอกว่าเป็นลูกจุดโทษซะอย่างนั้นนะครับคือผมเนี่ยไม่ใช่แฟนบอลอาร์เซนอลแต่ผมนั่งดูผมก็ยังงงๆว่าเอ๊ะมันจะเป็นจุดโทษได้อย่างไรในเมื่อโหม่งไปแล้วแล้วแหมต่างคนต่างไม่เห็นเอาหัวมาเขกกันเองอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นอุบัติเหตุแต่ก็นะครับต้องเคารพการตัดสินใจนะครับลีกชั้นนำอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่แหมบอกว่า VR เขาบอกจุดโทษก็คือจุดโทษแบบนี้ก็งงเหมือนกันนะครับแหมแบบนี้อยากให้มาตัดสินนะฮะฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะที่ไทยเนี่ยนะครับยิงเท่าไหร่นะครับเข้าไปในกรอบเขตโทษเท่าไหร่ครับโดนเตะยังไงก็ไม่ได้จุดโทษนะครับแหมช่วยมาตัดสินแทนได้ไหมอะไรแบบนี้เลยนะครับแหมไปเข้าเรื่องอาร์เซนอลกันต่อนะฮะไปนอกเรื่องเยอะไปนิดนึงนะครับก็มิเกล อาร์เตต้านะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เสมอไบรตันนะฮะว่า เราเนี่ยเริ่มเกมได้ดีมากเราสร้างโอกาสทองได้ 3-4 ครั้งแต่โชคไม่ดีเราไม่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้จากนั้นเราก็เจอกับช่วงเวลาที่มีปัญหาโดยเฉพาะการเสียประตู จาก ลูกจุดโทษแล้วจากนั้นนะครับอาร์เตต้ายังบอกอีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องคิดถึงที่เราทำไปได้ในเกมแรกๆเริ่มเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนที่ไปรับใช้ทีมชาติจะกลับมาแบบไม่มีการบาดเจ็บและพร้อมสำหรับเกมต่อไปนะครับอันนี้ก็เพราะว่าทางอาร์เซนอลก็เป็นปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บมาตลอดเลยตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับแล้วพอมาถึงตอนนี้นะครับมันก็ยังมีเจ็บต่อเนื่องทำให้แบบไม่ได้ทีมที่สมบูรณ์สักทีอะไรแบบนี้นะครับไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับเรียกได้ว่านิวคาสเซิลโอ้โหช่วงนี้เนี่ยใครเป็นแฟนทูนอาร์มี่นะโอ้โหฟอร์มดีมากๆนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะสเปอร์คาบ้านเลยนะครับ2-1นะครับก่อนหน้านั้นก็ไปชนะแมนยูคาบ้านมาอีก 2-0 นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับทำอะไรก็ดูดีไปหมดสำหรับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับคราวนี้กลับมานะครับในถ้วยคาราบาวคัพเนี่ยทางนิวคาสเซิลเนี่ยเคยเป็นแชมป์ไม่เคยเลยเป็นรองแชมป์มา2สมัยนะครับครั้งล่าสุดก็คือในปี 2023 ที่แพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบน่าเจ็บใจไปนั่นเองนะครับซึ่งก็เอ็ดดี้ฮาวยังหวังโอกาสการนะครับชูถ้วยแชมป์ครั้งแรกกับนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ทำแชมป์ให้กับนิวคาสเซิลในรอบแรกปีเพราะฉะนั้นนัดนี้บอกได้เลยว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะจัดตัวผู้เล่นชุดใหญ่นะครับชุดเต็มจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนนะครับ แล้วก็หลังเกมนะครับที่บุกไปชนะสเปอร์ได้นะครับ ทีมของเราเนี่ยทุ่มเทกันมากในวันนี้มันเป็นเกมที่ยากและเป็นชัยชนะที่สำคัญนะครับเอ็ดดี้ฮาวเอ่ยนะครับก่อนระบุถึงประตูปัญหาที่ทีมเนี่ยนะครับตีเสมอสเปอร์ไป1-1นะครับโดยระบุไว้ว่าเราไม่ปฏิเสธนะว่าบอลเนี่ยโดนแขนโชลินตันแต่ผมไม่มั่นใจกฎสำหรับผมกฎไม่ชัดเจนผมไม่ปฏิเสธว่ามันโดนแขนแต่ผมคิดว่ามันเป็นประตูที่ดี ต่อกรณีที่ว่ากันว่าแดนเบิร์นสมควรไล่ออกนะครับก็กุนซือทางของสาริกาดงนะฮะที่เขาก็ระบุว่าไม่เลยสำหรับผมผมไม่คิดว่าเขาควรได้2ใบเหลืองเขาอาจได้สมควรได้ใบเหลืองแต่หลังจากนั้นมันเป็นการฟาวล์แบบเล็กน้อยเท่านั้นนะครับพร้อมกันนี้เอ็ดดี้เขาก็เอ่ยชมอเล็กซานเดอร์อิซักด้วยนะครับแน่นอนเป็นเรื่องความมั่นใจมันเป็นเรื่องปกติที่คุณชนะฟอร์มของเราดีมากเรามีเตะชั้นดีแล้วก็ ผมอยากจะ พาทีมของเราเดินหน้าต่อไปอีกนะครับอันนี้ก็จะบทสัมภาษณ์สั้นๆนะฮะของทางเอ็ดดี้ฮาวนะครับคือมั่นใจได้เลยว่านิวคาสเซิลเนี่ยมาเอาแน่นอนนะนี้นะครับคืออย่างน้อยเนี่ยมานะครับเก็บผลเสมอออกไปนะครับจากทางอาร์เซนอลแล้วไปลุ้นต่อนะครับที่ทางเซนต์เจมส์พาร์คนะครับหวังจะเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับของทั้งสองทีมอาร์เซนอลนะครับเบนไวท์ซาก้านะครับเอ็นวานเนลลี่ไคฮาแวร์ตไลฟ์เซริงแล้วก็ทาเคโรโทมิยาสึนะครับนี่ก็จะเป็นตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บของนิวคาสเซิลจะมีคาร์ลัมวิลสันนะครับเอมิลคราฟชามาลาเซลแล้วก็นิกโป๊ปนะครับ มาดูสถิติเล็กน้อยนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับเรียกได้ว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับก็อาร์เซนอลชนะไป2นัดนะครับนิวคาสเซิลชนะ2แล้วก็เสมอกันไป1นัดนะครับสถิติที่เคยเจอกันมาทั้งหมดนะครับเคยเจอกันมาทั้งหมด194นัดนะครับเป็นทางอาร์เซนอลชนะไป85นิวคาสเซิลชนะไป70เสมอกัน39นะครับ5นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมอาร์เซนอลก็ชนะ4เสมอ1นะครับนิวคาสเซิลชนะรวดเลยนะครับ อาร์เซนอลนะครับผ่านเข้ารอบมาโดยการชนะโบตัน 5-1 ชนะเพรสตัน 3-0 นะครับชนะคริสตัลพาเลซ 3-2 ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยชนะทางวิมเบิลดัน 1-0 นะครับเชลซี 2-0 แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 นะครับโอกาสในการยิงประตูนะครับ อยู่ที่ 2.4 ประตูต่อนัดเท่ากันทั้ง2ทีมเลยนะครับคู่นี้สูสีมากๆนะเดาไม่ออกเลยนะครับโอกาสในการเสียประตูนะครับอาร์เซนอลเล่นในบ้าน 0.8 ประตูต่อนัดนิวคาสเซิลเวลาเป็นมียันอยู่ที่ 1.2 ประตูต่อนัดนะครับนี่ก็โอ้โหไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะน่าสนใจนะครับ Top goal scorer ของถ้วยนี้นะครับทางอาร์เซนอลเป็นกาเบรียลเชซุส4ประตูนะครับแต่ถ้าเป็นนิวคาสเซิลเป็นซานโดโตนาลีนะครับที่2ประตูและฟาเบียนชา2ประตูนะครับในส่วนของนะครับทำเนียบแชมป์นะก็อย่างที่บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยนะครับเคยเป็นรองแชมป์มา2สมัยนะครับแต่อาร์เซนอลเนี่ยเป็นแชมป์มาแล้ว2ครั้งนะครับ หลังจากจบแมตช์นี้นะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับแมนยูในเอฟเอคัพนะครับส่วนนิวคาสเซิลจะไปเปิดบ้านนะครับทีมรองบอลชื่อว่าบรอมเล่นะครับ ในส่วนของนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับทางอาร์เซนอลกันก่อนนะเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับลงสนามให้กับทางอาร์เซนอล25 นัดนะครับ7ประตูกับอีก2แอสซิสต์นะครับรายการนี้เนี่ยเขายิงให้อาร์เซนอลเยอะที่สุดนะครับที่4ประตูเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับคาดหมายว่าทางมิเกลอาร์เตต้าไม่น่าจะ drop กาเบรียลเชซุสนะครับน่าจะส่งลงตัวจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับขี้หมูขี้หมาเข้าชิงนะครับเผื่อได้แชมป์ก็ยังมีผลงานนะครับเผื่อว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะไม่ไล่ลิเวอร์พูลไม่ทันอะไรแบบนี้นะครับในส่วนของนิวคาสเซิลนะครับจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับซึ่งค่อนข้างมั่นใจว่านัดนี้จะลงสนามแน่นอนเพราะว่าไอ้ดี้ฮาวนะครับคงจะใส่เต็มนัดนี้แล้วเดี๋ยวนัดหน้าเนี่ยค่อยไปใช้ตัวสำรองลงก็ได้เพราะเจอทีมรองบอลนะครับเพราะฉะนั้นอิซักลงแน่นอนแล้วก็หวังจะเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งนะครับอิซักลงเล่นให้กับทางนิวคาสเซิลตอนนี้21 นัดนะครับยิงไป14 ประตูนะครับแล้วก็มี4แอสซิสต์ด้วยถือว่าโหกำลังขึ้นหม้อเลยทีเดียวนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนะครับต้องใช้ดาวรุ่งตัวสำรองและตัวจริงผสมกันไปก่อนนะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบกับทีมเต็มๆเลยโดยเฉพาะทางฝั่งนะครับกองหน้าทางด้านขวานะที่โอ้โหมีบุกโยซาก้าเจ็บนะครับไรฮิมสเตอร์ลิงยืมมาจากเชลซีก็เจ็บอีธานเอเวเนลี่กำลังดีๆเลย เจ็บขึ้นมาคนนึงโอ้โหอะไรเนี่ยนะครับก็ปวดหัวแทนมิเกล อาร์เตต้าเนาะนะครับว่าจะใช้ใครลงสนามในนัดนี้นะครับแต่ก็น่าจะมาในระบบเดิมนะครับนั่นก็คือ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตู น่าจะไม่เสี่ยงใช้มือ2นะครับใช้ดาบิดระยะเหมือนเดิมนะครับแบ็คขวาเนี่ยตอนนี้นะครับจูเลียนทิมเบอร์นะครับกลับมาแล้วนะที่แล้วก็คือมีการบาดเจ็บไปก็ไม่ได้ลงใช่ไหมก็น่าจะมายืนตำแหน่งตรงนี้แทนนะครับในส่วนของแบ็คซ้ายใช้คีรันเทียนี่นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับน่าจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งระหว่างกาเบรียลมากันเยสกับวิลเลียมซาลิบานะครับมายืนแต่คิดว่าน่าจะเป็นทางกาเบรียลมากกว่านะครับพักซาลิบาไปแล้วก็ยืนคู่กับนะครับจาคุบคิวิออนนะครับในส่วนของมิดฟิลด์3คนนะอันนี้นะครับน่าจะใช้เป็น จอร์จินโญ่นะครับยืนคู่กับโทมัสบาเต้นะครับแล้วก็ใช้มิเกลโมเรโนในการทำเกมนะครับก็คือ drop เดแคนไรท์ไปก่อนนะครับ drop ทางเมตินโอเดกาดไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับแต่ข้างหน้า3คนเนี่ยทางซ้ายนะครับน่าจะเป็นเลโดทอสซานะครับทางขวาเนี่ยน่าจะให้กาเบรียลมาเตลลี่เนี่ยมายืนไปก่อนแล้วก็หน้าเป้าใช้กาเบรียลเชซุสนะครับอันนี้ก็หนักใจจริงๆนะคือผมดูตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยมันก็จัดตัวยากอะ่ะคือถ้าจะใส่ชุดใหญ่เต็มเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต้องไปเจอ แมนยูอีกนะครับในเอฟเอคัพเนี่ยก็ไปใส่เต็มตรงนั้นดีกว่าอันนี้ก็มันมีโอกาสเล่นเย้าเยือนฉะนั้นก็จัดประมาณนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับนี่เป็นการคาดเดานะครับไปกันทางฝั่งทีมเยือนนะครับของนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยพอจบแมตช์นี้เนี่ยนะครับมันไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วนะครับจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปส่งตัวสำรองนัดหน้าเพราะฉะนั้นนะครับแมตช์นี้เนี่ยตัวที่เล่นกับทางสเปอร์น่าจะได้ลงเล่นกันครบครันนะครับไม่น่าเปลี่ยนจากชุดนั้นไปนะครับ ทาง เอ็ดดี้ฮาวนะครับน่าจะมาในระบบเดิมเหมือนกันนะครับคือ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยมือหนึ่งเจ็บอยู่นะครับนิกบ็อกเจ็บก็ใช้เป็นมาจิมดูบัฟกานะครับในส่วนของแผง back four นะครับทางขวาเนี่ยใช้ลิบลาเมนโตนะครับทางซ้ายเป็นลูอิสฮอลนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับใช้แดนเบิร์นจับคู่กับสเวนบอตแมนนะครับมิดฟิลด์3คนนะครับโบโนกิมาไลจอลินตันแล้วก็ซานโดโตนาลีนะครับอันนี้ชุดเดิมนะในส่วนของข้างหน้า3คนนะครับทางขวาจาคอบเมอร์ฟี่นะครับทางซ้ายเอนโทนีกอร์ดอนและหน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับนี่ก็จะเป็นตัวผู้เล่นที่ทางเรเซอร์น่าจะจัดลงนะในแมตช์นี้กำลังขึ้นมอเลยนะครับลุ้นชนะต่อเนื่องนะครับทัศนะนัดนี้นะครับมองว่าคู่นี้สูสีนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยต่อให้ฟอร์มดีแค่ไหนในการมีอาร์เซนอลมันก็ไม่ง่ายนะครับแล้วก็อาร์เซนอลมีสถิติที่ดีนะครับเวลาเจอนิวคาสเซิลในบ้านไม่ค่อยแพ้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันมีปัญหาเรื่องการจัดตัวผู้เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็เหมือนแผ่วลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับที่นิวคาสเซิลก็พุ่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับขออนุญาตทายผลว่าคู่นี้จะเสมอกันไปแบบสุดมันนะครับ2-2นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้นะครับของทางเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า 100 แมตช์เลยทีเดียวนะครับ